นิตนวดหน้าค่ะ ขออนุญาตรีวิวคุณแพรนะคะ เดินทางไกลมาให้นิดดูแล ชื่นชมและชื่นชอบศาสตร์โบราณ ขอบคุณมากนะคะ ที่เปิดโอกาสให้พี่นิดได้ดูแลคุณค่ะ
ขั้นตอนแรกคือการโกยกล้ามเนื้อยก ไขมันบนใบหน้าให้เข้ารูปนะคะ ความย้อย ความคล้อย และความเหนียงค่ะ อบสมุนไพรหนังศีรษะฝ่าเท้า เพื่อคลายคอบ่าไหล่และกล้ามเนื้อฝ่าเท้าค่ะ อบข้อหม้อคืออบภายในนะคะ ต้นขาแล้วก็ท้องน้อยค่ะ อบทั้งตัวเพื่อความเลือดลมเดินสะดวกทั้งล่างค่ะนะคะ พอคุณลูกค้าอบได้ที่แล้วนะคะ จะแต่งไขมันบนใบหน้าให้เรียบเนียนค่ะ ส่วนไหนที่ไม่เข้ารูป ส่วนไหนที่ยังย้วยนะคะ ส่วนไหนที่ยังคล้อยนะคะ นี่จะตบกระชับค่ะ ขั้นตอนการตบกระชับ ขั้นตอนแรกคือ อ่า ต้องใช้สมาธิแล้วก็ความสามารถค่อนข้างสูงนะคะ ใจเย็นนะคะ ต้องทำให้ไขมันเข้ารูปให้ได้นะคะ แล้วก็มาสครับผิวสมุนไพรนะ ผสมโยเกิร์ตน้ำผึ้งค่ะ สครับผิวทำให้ผิวอละมุนอ่อนเยาว์และอ่อนโยนค่ะ ดูดซับสิ่งสกปรกจากรูขุมขนค่ะ นี่จะใช้ อ่า กาแฟค่ะนะคะ กาแฟพอกทิ้งไว้ประมาณ อ่ะ สามสิบ นาทีเหมือนกันค่ะนะคะ พอกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็มาจัดแต่งไขมันอีกครั้งมาเช็ค อ่ะ ส่วนไหนที่ยังไม่เข้ารูปค่ะนะคะ ส่วนไหนที่หย่อนคล้อย ส่วนไหนที่มั่นใจว่าจะปั่นลงได้อีกนะคะ อ่ะ มาปั่นแล้วก็ตบกระชับให้ได้รูปก่อนที่จะล็อก การล็อกคือคุณต้องนวดไขมันนะคะ นวดกล้ามเนื้อให้ได้ที่ก่อน แล้วคุณถึงจะล็อกได้ โดยประมาณว่ามันเข้าได้ประมาณไหน คุณก็นวดประมาณนั้น ให้มันเข้ารูปค่ะ การล็อก ล็อกคือ อ่า โคนล็อกนี้จะรัดหน้านะคะ อ่า ล็อกทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาที ปัญหาของคุณแพรค่อนข้างเยอะก็รัดหน้าไว้นานหน่อยค่ะ ผลพลอยได้ของการลอกก็คือขนอ่อนๆค่ะ แล้วก็รูขุมขนที่มีเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะ อ่า อุดตันอยู่ก็ลอกทิ้งค่ะนะคะ ปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดนี่คือขั้นตอนเย็นแล้วนะคะ ปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดน้ำมะเขือเทศค่ะ เพื่อปิดรูขุมขนและเติมเต็มวิตามินให้กับผิว ทับด้วยแตงกวาแช่เย็นค่ะนะคะ อ่า เป็นวิธีแล้วก็เป็นศาสตร์โบราณที่จะดูแลคุณด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ ปั่นเจลแก้ไข้เก็บรายละเอียดของไขมันนะคะ แล้วก็มาลงกัวซาหน้าใสค่ะนะคะ อ่า มาร์คทองคำทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ มาร์คจะทำให้ผิว อ่ะ ละมุนใสขึ้นค่ะ พอคุณแพรอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาปั่นกระชับไขมันกันทั้งตัวค่ะ ตบวิตามินค่ะนะคะ
ดูแลข้างในให้
อ่าเน้นที่สุดก็คือที่ใบหน้าค่ะนะคะ
ย่าหญิงเหียสีแพรกัญชา
จะสังเกตความกรอบหน้านะคะ ความร่องแก้ม ความเหนียงนะคะ
หลายคนเป็นพันคนค่ะที่เปลี่ยน
อ่ะกระชับได้ อ่ะ ระดับหนึ่งค่ะนะคะ
เหหันเหเข็มทิศมาทางนี้เลยค่ะ
แล้วก็มั่นใจว่า
ก็เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนอ่ะก็สั่งอะไรนะของหมอเข็มอ่ะ
อ่ะคุณแพรคงจะพอพึงพอใจกับศาสตร์บ้านๆ หลังจากดูแลคุณแพรในเวลา
สั่งเอาอีกที
สี่ ชั่วโมงคุณแพรดูดีขึ้นมาก ขอบคุณค่ะที่ไว้วางใจพี่นิดให้ดูแลค่ะ